ผมฮอยเอง วันนี้พาทุกคนมาเจาะลึกข่าวสดๆ ร้อนๆ วงการสนามบินไทย ที่บอกเลยว่า ถ้าใครได้ดีลนี้เหมือนได้ขุมทรัพย์กลางสนามบินเลยทีเดียว เพราะบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ เอ โอ ที เพิ่งออกประกาศหาผู้ประกอบการบริหารกิจกรรมเชิงพาณิชย์ ในอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ อาคาร สอง ดอนเมือง โครงการนี้เปิดสัมปทานยาว สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำไมโครงการนี้มันถึงเดือด เพราะใครได้สิทธิไป จะได้จัดการพื้นที่ร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ทุกสิ่งที่นักเดินทางต้องจ่ายเงินก่อนบิน ลองนึกภาพสิครับ สนามบินดอนเมือง คนใช้กว่า สามสิบ ล้านคนต่อปี จะขายน้ำ ขายข้าว หรือของฝาก ก็รวยบานเหมือนเครื่องบินติดเทอร์โบ เอ โอ ที กำหนดเงื่อนไขไว้ดูเดือด ใครอยากเข้าร่วม ต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ต้องเคยบริหารศูนย์การค้าหรือร้านค้ารีเทล ที่มีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สองพัน ตารางเมตรต่อเนื่องไม่น้อยกว่า ห้า ปี กำหนดการก็จัดเป็นลำดับเหมือนเครื่องบินบินตรงตามตาราง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ชี้แจงเงื่อนไข วันที่ สิบแปด มิถุนายน ตอบข้อสงสัย วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ส่ง Presentation และวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ยื่นซองข้อเสนอ ต้องซื้อเอกสารราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และวางหลักประกันอีก เจ็ดจุดห้า ล้านบาท ถ้าไม่ใช่สายเปย์บายได้เลย สรุปแบบแสบๆ คันๆ คือ ศึกนี้ไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆ แต่เป็นบัลลังก์การค้าในสนามบินหลักของไทย ใครได้ไป รวย รวย และรวย อย่าลืมนะครับ อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันในพอดแคสต์ถัดไป โชคดีกันทุกคน